ใจขอเพียงสักแค่หันมา
จะพาพี่ไปไหน
มีคนอยากเจอพี่หนึ่ง
ใคร
ไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เอง
ถ้าเกิดไม่บอกว่าใครพี่ก็ไม่ไป ตกลงจะบอกพี่ได้หรือยังว่าใคร
น้องดาให้มดพาพี่หนึ่งไปหา น้องดามีเรื่องจะคุยกับพี่
เรื่องอะไร
อยากรู้ก็รีบไปสิ พี่พาพี่หนึ่งมาแล้ว คุยกันเองนะ เดี๋ยวมดไปรอข้างนอก
น้องดามีอะไรจะคุยกับพี่เหรอครับ
ฤทัย
น้องดาให้แกพาพี่หนึ่งมาหาที่นี่ทำไม ตอนนี้สองคนนั้นอยู่ที่ไหน
น้องดาอยากคุยกับพี่หนึ่ง เรื่องที่แกไม่กล้าคุยไง
ไอ้มด ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าฉันจะเคลียร์กับพี่หนึ่งเอง แกมายุ่งทำไมวะ
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกถ้าน้องดาไม่ได้ขอร้อง
แกไม่ต้องมาโยนความผิดให้น้องดานะ ถ้าแกไม่พูด น้องดาจะรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่กล้าคุยกับพี่หนึ่งเรื่องอะไร แกทำแบบนี้เท่ากับลากพี่หนึ่งมาเจอกับความเสียใจอีกครั้งนะ
ฉันคุยกับพี่หนึ่งก่อนที่จะพาเขามาที่นี่แล้ว พี่หนึ่งไม่ได้เสียใจเรื่องน้องดาเท่าไหร่หรอก ถ้าพี่หนึ่งจะเสียใจก็เสียใจที่แกไม่ยอมพูดความจริงกับเขามากกว่า
แกเป็นคนนอก จะไปรู้อะไร ฉันเป็นน้องชายพี่หนึ่ง ฉันรู้จักพี่ชายฉันดีกว่าแกแน่นอน
ปล่อยให้สองคนเขาคุยกันเถอะเรื่องมันจะได้จบ แล้วแกกับน้องดาจะได้กลับมาคบกันอย่างสบายใจ
ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวขนาดนั้น จะให้ฉันมีความสุขอยู่บนความเสียใจของพี่อันหนึ่ง ฉันทำไม่ได้
ฉันไม่ให้แกไป
ถอยไปมด
แกไม่จำเป็นต้องเสียสละความสุขของตัวเองให้คนอื่นเลยนะฤทัย สิ่งที่แกทำอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ทำให้ใครมีความสุขเลยไม่ว่าจะเป็นตัวแกเอง น้องดาหรือพี่อหนึ่ง
ฉันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ มันเรื่องของฉัน แกไม่ต้องมาสนใจ
ฉันจะไม่สนใจแกเลยถ้าฉันไม่ได้ชอบแก
แกคิดแบบนี้กับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
มด มด
พี่ฤทัยไม่รู้เหรอ ว่าพี่มดแอบชอบพี่ฤทัยมาตั้งนานแล้ว
พี่ไม่รู้เลย
ในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจ กันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมานานรู้ไหม ไม่เคยมองใครที่ไหน